กีฬานะครับคือหนึ่งในสิ่งที่หลายๆคนให้ความสนใจ บางคนอาจจะชอบออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬานะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทไหนก็ตามนะส่วนใหญ่แล้วก็จะต้องมีอุปกรณ์นะครับมาใช้ร่วมกันกับการเล่นกีฬาเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ฟุตบอลก็ต้องมีลูกฟุตบอลถูกไหมฮะบาสเกตบอลก็ต้องมีลูกบาสเกตบอลนะครับคำถามก็มีอยู่ตรงนี้นะครับว่าเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมลูกฟุตบอลครับถึงต้องเป็นลายแปดเหลี่ยมหกเหลี่ยมแบบนี้ หรือแม้กระทั่งลูกบาสเกตบอลทำไมถึงต้องเป็นสีส้มครับ เรื่องราวเริ่มมาจากอย่างนี้ครับแต่ก่อนนะฮะหลายๆคนอาจจะพอทราบกันดีนะว่าลูกฟุตบอลเนี่ยครับเขาทำมาจากหนังสัตว์นะครับในสมัยก่อนถ้าย้อนไปเลยนะครับบางที่เขาเอากระเพาะของวัวมานะครับแล้วก็ทำให้เป็นลูกกลมๆนะจากนั้นก็เอามาเตะกันครับเป็นลูกฟุตบอลนั่นเองนะฮะแต่ว่าพอมาภายหลังเนี่ยก็มีการพัฒนานะไม่ใช้กระเพาะวัวแล้วก็ใช้เป็นหนังวัวแทนนะครับก็ทำให้กลายเป็นลูกฟุตบอล ทีนี้เวลาที่นักฟุตบอลเขาเตะลูกบอลกันนะฮะเตะลูกบอลสีน้ำตาลกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเขาก็มองเห็นกันได้ดีเพราะว่าสนามพื้นหญ้าเนี่ยนะครับก็เป็นสีเขียวอยู่แล้วปัญหามันมาเกิดขึ้นตอนที่ฟุตบอลเนี่ยนะครับมีการถ่ายทอดออกไปทางโทรทัศน์นั่นเองนะครับแต่โทรทัศน์ในยุคนั้นนะครับเป็นโทรทัศน์ขาวดำครับและนั่นก็คือเหตุผลครับว่าทำไมเขาถึงพัฒนาลูกฟุตบอลนะครับให้มีลักษณะมีลวดลายหกเหลี่ยมเป็นสีดำขาวสลับกันไปมาเพื่อทำให้คนที่ดูฟุตบอลผ่านทางโทรทัศน์สามารถที่จะมองเห็นลูกฟุตบอลได้อย่างชัดเจนนั่นเองครับ อีกกีฬาหนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักกันนะฮะนั่นก็คือบาสเกตบอลนั่นเองนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับลูกบาสเกตบอลก็มีสีน้ำตาลเนาะแต่ว่าลูกบาสเกตบอลเนี่ยสีน้ำตาลเขาไม่ได้เล่นบนสนามหญ้านะฮะเขาเล่นอยู่บนพื้นปาเก้หรือว่าเป็นพื้นไม้นั่นเองนะครับทีนี้พอเป็นลูกสีน้ำตาลเล่นกับพื้นไม้นักกีฬาก็มองเห็นยากครับผู้ชมก็มองเห็นไม่ค่อยชัดด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยมีไอเดียของคนคนหนึ่งครับคนนี้นะครับชื่อว่าโทนี่แฮงเกิลนะครับคุณโทนี่เองเนี่ยนะครับเขาก็เป็นโค้ชอยู่แล้วเขาก็มองครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับให้ลูกบาสเกตบอลเนี่ยเป็นสีอื่นอาจจะทำให้ผู้ชมและนักกีฬามองเห็นลูกบาสเกตบอลได้ชัดขึ้นมากขึ้นหรือเปล่านะครับ เขาก็เลยไปลองปรึกษากับบริษัทที่ทำลูกบาสเกตบอลครับโดยบริษัทนี้ชื่อว่าบริษัท Spalding นะครับหลายๆคนน่าจะพอคุ้นๆหูกันอยู่นะเพราะว่าบริษัทนี้ยังคงเป็นบริษัทที่ทำลูกบาสเกตบอลอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายครับได้ลูกบาสเกตบอลออกมาเป็นสีส้มนั่นเองนะครับและนั่นก็เลยเป็นจุดกำเนิดครับว่าทำไมลูกบาสเกตบอลถึงต้องเป็นสีส้มก็คือเพื่อให้พวกเราทุกคนสามารถที่จะมองเห็นลูกบาสเกตบอลได้อย่างชัดเจนขณะการแข่งขันนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้นะครับคือเหตุผลว่าทำไมลูกบาสเกตบอลถึงต้องมีสีส้มและทำไมลูกฟุตบอลถึงต้องเป็นตารางหกเหลี่ยมครับ อย่าลืม subscribe ช่อง Creative Talk แล้วมาร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันกับรายการ Design You Don't See เพราะความลับของ design ซ่อนอยู่รอบๆตัวคุณครับ